สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพจ Cooking by Wariphin อีกแล้วนะคะ อันนี้คือลูกตำลึงนะคะ เราเอาลูกตำลึงที่เป็นลูกๆเลยเอามาผ่าครึ่งอย่างนี้นะคะ เราจะทำลูกตำลึงผัดพริกแกงใส่หมูกันนะคะ อันนี้พอเราได้ลูกตำลึงมาเราก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ผ่าครึ่ง แล้วก็ จะใส่เกลือไปนะคะ ขยำเพื่อลดความขมของลูกตำลึงนะคะ เมื่อเราขยำลูกตำลึงจนได้ลักษณะอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าหลายๆรอบแล้วพักสะเด็ดน้ำไว้เอาไปผัดค่ะ เปิดแก๊สเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ เมื่อพริกแกงมีกลิ่นหอมแล้วใส่เนื้อหมูหั่นบางๆของเราลงไปเลยค่ะ ผัดให้เนื้อหมูสุกค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะคะ ใส่น้ำสะอาดไปเล็กน้อยค่ะ อันนี้คือน้ำต้มสุกร้อนนะคะเนี่ย จะได้ไม่แห้งเกินไปค่ะ เพราะเราไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะ อันนี้คือน้ำร้อนนะคะ ใส่ไป1ถ้วยค่ะ ผงชูรส1ช้อนชา น้ำตาลทรายไปสัก2ช้อนชาค่ะ ตอนนี้เราจะมาใส่ลูกตำลึงของเรานะคะ เราขยำเกลือเสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำหลายๆรอบนะคะ ให้สะอาดใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ เรามาดูกันนะคะ อร่อยมาก ผัดให้สุกเลยค่ะ เรามาชิมรสชาติดูกันนะคะ
ในขั้นตอนการผัดลูกตำลึงผัดพริกแกงเราอย่าเพิ่งใส่ให้มันเค็มมากเกินไปเพราะในพริกแกงมีเกลืออยู่แล้วและเราได้ขยำลูกตำลึงกับเกลือบางทีเราอาจจะล้างไม่สะอาดก็มีความเค็มหลงเหลืออยู่ให้เราชิมรสชาติถ้ายังอ่อนเค็มค่อยเติมน้ำมันหอยลงไปค่ะ
ใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้เอง ใส่น้ำร้อนไปประมาณอีก1ถ้วยเล็กนะคะให้มันมีน้ำขลุกขลิกค่ะ
เนื่องจากเราต้องการให้เมนูนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเราจึงใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำเป็นตัวช่วยเราควรใช้น้ำร้อนใส่ลงไปเพื่อให้น้ำเดือดทันทีทำให้ลูกตำลึงของเราคงสีสันที่สวยงามนะคะแล้วควรต้มลูกตำลึงให้สุกเพื่อจะได้ไม่มีรสชาติที่ขมนั่นเองค่ะ
เรามาดูกันนะคะ ว้าวกลิ่นหอมมากๆเลย ตอนนี้เราจะมาใส่ใบตำลึงไปนะคะเราเอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆล้างพักสะเด็ดน้ำนะคะใส่ลงไปค่ะ เอาใบอ่อนๆนะคะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเสียดายค่ะเยอะแยะ ผัดให้สุกค่ะ โรยด้วยต้นหอมซอยค่ะ เสร็จแล้วนะคะลูกตำลึงผัดพริกแกงใส่หมูของเราหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเมนูลูกตำลึงผัดพริกแกงใส่เนื้อหมูของเราทำง่ายอร่อยและมีสารอาหารครบค่ะ